ค่ะ ตอนนี้ตลาดก็ยังไม่ได้ปิดแกปที่พี่ว่าคือหนึ่งห้าหกศูนย์นะคะยืนที่บริเวณหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ
ก็
หุ้นที่ถูกทิ้งหนักคือแอดวานซ์เกิดอะไรขึ้นค่ะ
วัน เริ่ม เราก็จะเห็นว่า volume ตลาดลดลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตลาดพยายามออกข้างนะครับ
ค่ะ
โดยสลับตัวเล่นนะครับ
ค่ะ
ตัวที่เริ่มมาร้อนในในสองวันก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็จะปรับฐานลงมานะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนวรัตน์นะฮะเป็น
จีจีโปรพี่ด้วย
ทั้งหมดเนี่ยนะครับทีจีโปด้วยพวกนี้
ค่ะ
คือที่ผมบอกว่าเหตุมันจะปรับฐานคือผู้ใดที่มาผู้นั้นมันจะปรับฐานนะครับ
ถ้าปรับฐานแล้วทำไงคะ
ปรับฐานแล้วขึ้นปรับฐานเนี่ยเราดูไปจน volume หายก่อนแล้วค่อยเข้านะฮะ
ค่ะ
เหมือนเราดูวันนี้ที่ขึ้นมานะครับเราจะเห็นว่า ซี เค เห็นไหมครับ
อืมค่ะพี่เองนะ
ตัวปรับฐานมาเป็นเราข้ามหมดแล้ววันนี้มันขึ้นไปทำ new high อีกแล้วนะครับคือพวกมันสลับตัวเล่นนะครับ
ซี เค ขึ้นมาตอนห้านาทีนี้แหละ
ใช่มันก็ขึ้นบนเป้าแนวตั้งก็กลายเป็นสามสิบละเพราะมันทำ new high นะฮะ
อ่าสิ ค่ะ
นะครับเราก็จะเห็นว่าถ้าเราอดทนนะครับที่แรกพวกนี้มันก็มาเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายมันก็มามันก็จะสลับตัวเล่นอยู่แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
โดยไม่ให้เซ็ตเนี่ยหลุดนะครับ
ค่ะ
เซ็ตก็คือแนวรับอยู่ที่หนึ่งห้าหกศูนย์นะครับ
ค่ะ
นะครับอาจจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็ได้อาจจะเห็นก็ได้หรือไม่ต้องเห็นก็ได้นะครับ
พรุ่งนี้ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าตลาดปรับฐานด้วยการเปลี่ยนตัวเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นพอหุ้นมันลงมาเนี่ยเราอย่าตกใจนะฮะสมมติว่าเราขายเราขายที่จีโปไม่ทันละเราก็ต้องยอมรับว่าบาทสิบห้าตังค์เนี่ยลงไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะถือทนไปอาทิตย์หนึ่งมันอาจจะขึ้นไปใหม่อีกนะครับจะเป็นอยู่แบบนี้นะครับสลับไปสลับมานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาหุ้นไหนมันลงอย่าไปตกใจขายถ้าเราขายไม่ทันนะครับ
ค่ะ แล้วหุ้นที่พี่นิพนธ์ได้เก็บที่เมื่อเช้าคือโกลยังเป็นยังไงต่อ
ก็ก็ก็ยังปิดไฮอยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นสัญญาณซื้ออยู่นะครับก็ยังไฮอยู่นี่ฮะไฮไปที่แปดสิบสามนะครับคือปิดแถวนี้ก็เป็นซื้อหมดพรุ่งนี้ก็ขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
แต่เราต้องเข้าใจว่ามันเป็นตัวขึ้นมาสำหรับเป็นการ เป็นการดึงเซตนะครับ
ค่ะ
ช่วยเซตให้ขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วหุ้นตัวตัวไหนอีกไหมคะ ในกระดานตอนนี้ที่พี่เห็นว่าควรที่จะเก็บลงทุนในวันต่อไปคะ
ผมเห็นโกเนี่ยนะครับก็คือว่ามันก็ปลอดภัยดีนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ส่วนตัวอื่นเนี่ยนะครับว่าเราเราไม่เห็นหรอกเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นตัวพยายามตัวที่ทำ index นะครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ index หลุดแค่นั้นเองนะครับ
อืม
แต่ตัวที่ที่เบรกขึ้นมาแล้วก็คือ ดี แท็ก ถูกไหมครับเราจะตามต่อไปนะฮะตาม
ดีแท็ก ค่ะ
ดี แท็ก ต่อไปนะครับ
ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยนะครับที่มีสัญญาณซื้อนะครับหรือว่าเราดูบางจากนะฮะบางจากลงไป bottom แล้วที่สามสิบห้านะครับแล้วแท่งนี้ของบางจากก็เป็นอ่าเป็นแท่งเขียวแท่งแรกละนะครับ
สีเขียวหมดเลยนะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นบางจากวันนี้ก็เป็นซื้อละเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
บางจากเป็นซื้อวันแรกละนะครับ
อืม
นะครับ ซีเค
ซื้อ
ก็เป็นซื้อวันแรกบางจากก็ซื้อวันแรก
ซื้อบางคนนี่กันหมดเลยนะฮะทั้ง ซี เค ทั้งบางจาก
ก็ซื้อได้หมดนะเพราะมันเป็นแท่งเขียวแท่งแรกไงฮะ เหมือนกับเราบอกว่าไอ้หุ้นที่เป็นแท่งแดงแท่งแรกเมื่อวานเราก็ต้องขายถูกไหมครับอย่างวันนี้ที่ญี่ปุ่นมันเป็นแท่งแดงแท่งแรกเราก็ต้องขายเราอย่าลังเลถูกไหมครับ
อ่าค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็ลงไปซื้อเอาอาจจะบาทสิบตังค์อะไรก็แล้วแต่นะเราก็ซื้อกลับมานะครับแต่ถ้าเราเป็นคนถือยาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรามั่นใจแล้วว่าเขาเป็นหุ้นเทรนเราเราก็ถือไว้นะครับ
ค่ะ
นะครับ
โอเคก็หุ้นที่เป็นแท่งเขียวมี ซี เค
มี ซี เคมีบางจากนะครับมีพี
Glow บางจาก
ดี ที จี ซี นะครับที่เป็นแท่งเขียวนะครับ
อืมค่ะ
เราอย่าไปรังเกียจนะฮะแต่เราก็รู้ว่าเราเล่นกับมันเนี่ยหุ้นพวกนี้มันไม่ได้อยู่ในในอ่าเขาเรียกเรียกอยู่ในใน
แล้ว
ธีมที่เขาเล่นกันอยู่นะฮะ
ค่ะ
มันก็จะ rebound ได้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ จีซี
ค่ะ
เนี่ย rebound ได้แค่ได้แค่เจ็ดสิบหกแล้วมันก็ลงใหม่เลยทำนองเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันไม่ได้อยู่ในกระแสหลักนะครับแต่หุ้นกระแสหลักเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับก็คือหุ้นรับเหมาก่อสร้างถูกไหมครับ
อืม ค่ะแต่วันนี้อิทธิพัฒน์
มันก็วนไปวนมาวนไปวนตัวไปวนตัวมาอยู่นั่นแหละนะฮะ
บุญกบ เออ วันนี้ ซี เค Unique
ใช่
แล้วก็เทนเทค
ที่น่าจะเป็นสเต็กและสเต็กลงมาเห็นไหมฮะ
สเต็กใช่ไหม
อ่าแล้วเราก็มองว่าถ้าวันไหนสเต็กมันมีแท่งเขียวแท่งแรกขึ้นมาเนี่ยเราก็ค่อยเข้าไปซื้อ
อุ๊ยสเต็กกดหนักนะ
แล้วเราจะขึ้นไปสวนตอนนี้นะครับ
อย่าเพิ่งเข้าใช่ไหมรอรอขึ้นเดียว
ใช่ใช่แต่ทางเทคนิคผมผมย้อนกลับไปที่โพลีนนิดหนึ่งนะครับเพราะผมผมเห็นลูกค้ามาซื้อโพลีนแถวนี้ไม่ใช่นะครับโพลีนเมื่อเช้าเนี่ยพอสิบหกหนึ่งต้องซื้อ
ที่พี่ไอพูด
ก็ถือไว้ตรงนี้ไม่ใช่ซื้อแล้วนะครับเพราะว่าแนวต้านของโพลีนอยู่ที่สิบเจ็ดสี่กับสิบแปดแค่นั้นเองนะ
แล้วตั้งเท่าไหร่นะคะสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสี่นะฮะสิบเจ็ดบาทสี่สิบกับสิบแปดบาทนะฮะ
โอ้โพลินมาถึงสิบเจ็ดบาทจนได้นะนั่งดูตั้งแต่เจ็ดบาทนะเนี่ย
ใช่ใช่ โพลีนเนี่ยนะครับ
สิบเอ็ดบาท
ถามว่าเป็นหุ้นที่ไม่ขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
เออ
ที่แค่สามร้อยแปดสิบเนี่ยโพลีนอยู่ที่บาทบาทแปดสิบแปดบาทเก้าสิบตังค์นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโพลีนที่มาตรงนี้ก็สิบเท่าเหมือนกันนะ
เออขึ้นมาร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ใช่ขึ้นมาไม่ใช่สิบเท่านี่มันคือพันเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะค่ะ
นะครับแต่ลักษณะการขึ้นของเขาก็จะเล่นแบบเนี้ยนะครับ
อืมหนักหนักหน่อย
เล่นมาอ่าเล่นแล้วก็เล่าแล้วก็ถอยมาแล้วก็เล่าขึ้นมาเป็นระลอกนะครับเป็น
มาวันเดียวจบ
pattern เขาละเป็น pattern ของเขาละ
ขึ้นก็รีบขายลงก็รีบอืม
ถามว่าโพลีนขึ้นได้อ่ะก็เรื่องเรื่องไม่ใช่ปูนเหรอ
ค่ะ ค่ะ
สร้างรถไฟทางรถไฟไม่ใช่ปูนเหรอ
อืมต้องใช้
ก็ต้องใช้นะครับมันเป็นวิธีคิดหลักคิดแบบง่ายๆเลยว่าทำไมโพลีนขึ้นแต่เวลาการเล่นของเขาในจังหวะการเขาทำเทคนิคเนี่ยเขาจะเล่นที่ตอนที่คนอื่นไม่เล่น
ก่อสร้าง ค่ะ ตอนที่เผลอเผลอเผลอแล้วดันปึ๊ดเลย
ถ้าคนอื่นไม่เล่นแล้วคนอื่นโซมหมดแล้วเขาก็จะเล่นขึ้นมา
ค่ะอืม
นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งซึ่งถ้าเราจับจับทางของของหุ้นการเล่นของตลาดแบบนี้ได้นะครับโดยเราอย่าไปกังวลกับ เซ็ต Index นะครับ
ค่ะค่ะ
มันจะลงไปหนึ่งห้าหกศูนย์ไหมนะครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราอย่าไปกังวลกับมันหรือว่าเราติดหุ้นไฟแนนซ์อยู่เนี่ยเราขายไม่ทันนะครับ
อือฮะ
เราก็ดูว่าอ่ามันปรับฐานลงมาละนะครับแล้วแล้วเมื่อกี้อย่าง
ค่ะ
เค เจ เอ็ม ก็ขึ้นไปราคา high ที่ผมบอกระหว่างวันใช่ไหมครับ
ก็ขายไปเลย
เราเราก็ดูว่าอ่ามันก็เป็นปรับฐานละเราก็ดูว่าวันไหน volume มันหมดนะครับ เราก็เข้าไปซื้อแต่ถ้า volume มันยังเยอะอยู่เยอะไม่ถึงว่าเยอะกว่าช่วงที่มันเล่นเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งเข้านะฮะ
ค่ะ
พอ volume มันหมดแล้วก็เข้าไปทยอยซื้อละทำนองเนี้ย
ค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าให้เก็บหลักทรัพย์รอขึ้นแล้วขายใช่ไหมเมื่อเช้าอย่าเพิ่ง stop loss
เราบอกว่ามีอยู่ให้ถือไว้เพราะเรารู้ว่าลูกค้าเนี่ยติดเยอะคือขายไม่ทันเยอะดูจากใน
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
Facebook ของม่อนนะ
ใช่ใช่
เออมีติดเยอะคือไปไล่ซื้อเนี่ยฮะ
อืมและ
อันนี้พอลงมาก็อย่ามาไล่ขายไม่ต้องนะครับเราบอกว่าหลักทรัพย์เนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่จะได้ประโยชน์จากการเติบโตของเศรษฐกิจคือ
อืม ค่ะ
volume ตลาดมันเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นหลักทรัพย์ไปที่ของเขารอบนี้ไม่ใช่ขึ้นแบบเล่นๆเนี่ยขึ้นแบบว่ามีสาระ
อืม
มีสาระแต่วิธีเล่นของเขาเนี่ยนะครับ ให้คุณไปดู ที จี Pro อ่ะมันพอๆกัน
อืมอืมเวียงมาก
มันจะแกว่งแกว่งแต่หุ้นที่แกว่งมากนะผมสรุปนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะให้กำไรมากกว่าหุ้นที่ค่อยๆขึ้น
ค่ะ แต่ต้องทนถือต้องทนอดทน
แต่ต้องทนถือนะฮะต้องทนความแกว่งให้ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราเล่นเป็นเราก็จะได้เล่นกับความแกว่งมันนะครับอย่างเมื่อเช้าที
อืม
จี Pro ใครเป็นนักเทคนิคเปิด gap ใช่ไหม
ค่ะ
เช้าเปิด gap กระโดด gap หนึ่งจุดสามหนึ่งขายก่อน
ขาย
นะครับแล้วลงมาแถว
ค่ะ
หนึ่งจุดสองศูนย์ ทยอยซื้อกลับก็ได้นะฮะทยอยซื้อกลับก็ได้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ได้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
พอแล้วเยอะแยะแล้วนะฮะ
อืมอืม
ก็ซื้อกลับไปถ้าเราจะถือยาวแล้วเราเป็นเทคนิคนะครับถือยาวแล้วเป็นเทคนิคด้วยมันได้เปรียบนะฮะ
ค่ะ
แต่เป็นเทคนิคแล้วเล่นสั้นเนี่ยเสียเปรียบคนถือยาวแล้วเป็นเทคนิคนะครับ
อืมอืมอืม
นะครับโดยโดยจ้องจ้องหุ้นอยู่ไม่ต้องกี่ตัวนะครับไม่ต้องจ้องอีกหลายตัวหรอกนะ
ถ้ายืนเทรนถ้ายืน ค่ะ ถ้าเป็นลักษณะยืนเทรนก็ถือต่อไป
ใช่แล้วถ้า
เทรนยัง up อยู่
ถ้าเราเล่นอย่างนี้เราเราเข้าใจว่าหุ้นตัวไหนขึ้นมาแรงๆเราขายนะครับแล้วเราลงมาที่อย่างอย่างพรุ่งนี้นะครับ ซี เค ขึ้นไปสามสิบเราขายใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วแล้วเงินที่เหลือเราก็ลงมาซื้อหุ้นที่มันลงสินะครับเราเราอย่าไปรังเกียจตัวเราอย่าไปสงสัยอย่างสมมติว่าซัตโก้เราจะไปสงสัยว่าไอ้งบมันถูกหรือมันผิดหรือมันอะไรยังไงใช่ไหม
อืมอืม อืม ได้ตังค์ละ
เขายังเล่นอยู่ไงใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เออเราก็เล่นกับเขาไปอ่ะนะฮะ
อืม
ส่วนเรื่องเรื่องที่งบถูกงบผิดมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องไปคุยกันใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันเป็นคนละเรื่องนะครับ
ค่ะ
เอออย่างนี้อย่างอีตันไทยเนี่ยผมบอกว่าติด turnover risk คุณก็อย่าไปคิดถึงมันมันก็ขึ้นเห็นไหมครับ
ค่ะ
คือพื้นฐานเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
อันนี้พื้นฐานของเมื่อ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 กลางวันที่พูดไปยังไม่จบเรื่องซัตโก้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือแยกประเด็นนะครับหนึ่งประเด็นของบริษัทเนี่ยนะครับบริษัทเขาไม่เห็นด้วยกับผู้สอบบัญชีผู้สอบบัญชีไม่เห็นกับบริษัทในเรื่องของการบันทึกกำไร
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำให้กำไรบริษัทเก้าเก้าเก้าสิบสามสตางค์ต่อหุ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นกำไรจากการเป็นบันทึกกำไรที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานบัญชีซึ่งบริษัทเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเขาก็ยื่นงบไปถูกไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นที่กลตเนี่ยกลตมีหน้าที่สั่งว่าต้องให้แก้งบไหม พอกลตไม่สั่งแก้งบ ตลาดเขาก็เปิดเปิดให้ให้ให้เทรดตามปกติถูกไหมครับ แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าซัตโก้ พี อี สี่นะครับเพราะตามมาตรฐานบัญชีเนี่ยนะครับ ยังรับไม่ได้เพราะกำไรตัวนี้มันมาจากการที่คุณไปซื้อของถูกแล้วคุณมาบันทึกไว้ นะครับถ้าคำนวณจริงๆเนี่ยกำไรของซัตโก้เนี่ยจากการดำเนินงานเนี่ยประมาณสิบห้าตังค์ พีอี
ค่ะ
อยู่ประมาณสี่สิบกว่านะครับ
ค่ะ
แต่ พี อี ซัตโก้เนี่ยจะลงมาอยู่ที่อุตสาหกรรมได้ไหมได้ครับเพราะเขาไป take อะไรครับเขาไป take ปิโตรนัสมานะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเขาทำแผนธุรกิจดีๆมันอาจจะทำให้ พี อี เขาลงมาก็ได้ถูกไหมครับแต่
ค่ะ
พี อี ที่โชว์อยู่ในสีเนี่ยมันไม่ใช่ พี อี ที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ไม่ควรซื้อซัตโก้ด้วยเหตุผลว่า
ค่ะ
พี อี มันมันคือสี่ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่เราต้องดูตามมาตรฐานบัญชีที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเราดูอีกเจ้าหนึ่งเมื่อวานเราคุยกันนะครับเขาเข้ารายการมอนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาบอกชัดเนี่ย พี อี ของเขาสอง แต่เขาบอกชัดว่า พี อี ของเขาเนี่ยเขามาจากการปรับโครงสร้างหนี้
ค่ะ
นะครับแล้วเขามีมีส่วนที่เขาจะไม่ต้องเสียภาษีได้อีกไปหักภาษีได้อีก สองพัน ล้านถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่พอเขาคุยเรื่องธุรกิจใหม่เนี่ย เขาก็บอกว่าสรุปว่าเขาก็ยังทำธุรกิจมือถืออยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
ไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเขาพูดเรื่องจริงไง
ค่ะ
แต่เราก็ได้ข้อมูลมาแล้วก็มาพิจารณาว่าจะเล่นกับเขาอ๋อแสดงว่าเขาเล่นเก็งกำไรว่าที่เขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรนั่นแหละเขากำลังเก็งกำไรกันอยู่
นั่นแหละนั่นแหละของของ
แต่ซึ่งอาจจะเป็นของจริงหรือของไม่จริงก็ได้
ของ ของมัน แต่เล่นเก่งกับมันไง
ถ้าไม่จริงมันก็ลงถ้าจริงมันก็ขึ้นถูกไหมครับ
ขึ้นอ่าใช่
แต่ถ้าจริงเขาก็ยังบอกไม่ได้ถูกไหม
เออต้องแจ้งตลาดค่ะ
แต่ฟังจากที่เขาพูดเขาก็บอกว่า เขาก็ยังไม่สามารถบอกได้
ค่ะ
ถูกไหมครับไอ้อย่างเงี้ยเขาพูดมาอย่างเงี้ยในฐานะที่เราเป็นนักวิเคราะห์หรือคนให้ข่าวสารข้อมูลเนี่ย
ค่ะ
ให้กับนักลงทุนเนี่ยเราต้องให้ข้อเท็จจริง
อืม
นะครับเราเราอย่าไปบอกว่าไปตัดสินว่างบซัสโก้เนี่ยมันคือถูกต้องถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ถูกฮะมันไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่รับรองโดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของบริษัทกับกลตหรือว่าวันหนึ่งนักลงทุนเขาซื้อหุ้นซัสโก้แล้วมันเสียหายนะครับ เขาก็ไปฟ้องกลตสิพอกลตไปเปิดให้เทรดไม่ยอมให้แก้งบไงฮะ ถ้าถ้าผู้สอบบัญชีเขาเซ็นไปนะครับแล้วกลต ไม่รับรองแล้วนักลงทุนซื้อหุ้นแล้วเสียหายอันนี้นักลงทุนฟ้องผู้สอบบัญชีนะครับ คือมันต้องเป็น step แบบนี้นะครับ แต่เราเนี่ยเราเราเป็นคนให้ข้อมูลแล้วต้องให้ข้อมูลที่เป็นความเป็นจริงกับนักลงทุนนะครับ
อ่ะผู้พิทักษ์นักลงทุนรายย่อย
ว่า ใช่ให้เขาไปตัดสินใจเองว่ากำไรซัสโก้เก้าสามตังค์มันยังมีปัญหาอยู่นะ
ค่ะ
ว่าว่ากำไรมันไม่ใช่กำไรที่เป็นจากการประกอบธุรกิจนะครับ แล้วจริงก็ไปเล่นกับเขาสิเขาจะเล่นไป
ค่ะ
แปดบาทสิบบาทอะไรก็ว่าไปใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะพี่
แต่ต้องซื้อหุ้นด้วยด้วยอะไรครับด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องฮะด้วยข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่ฟิวเจอร์พี่
ฟิวเจอร์นะครับเมื่อตลาดเป็นแบบนี้นะครับ
เข้าไม่ทันเนี่ยเร็ว
ก็ยังเป็นย่อ long นะฮะหาจังหวะย่อ long อยู่นะครับ
อ่ะ
ยังไม่มีสัญญาณ short นะครับ
อืม
แต่แถวนี้ long ไหมไม่ long นะฮะเพราะตลาดจะทำท่านี้ volume น้อยแบบนี้แล้วจะไม่วิ่งพรวดพราดขึ้นไปนะครับ แต่ย่อให้ long นะครับ
ค่ะย่อให้เรา
ก็ง่ายๆนะฮะส่วนส่วนทองคำนะครับก็อยู่ที่หนึ่งห้าเก้าศูนย์นะครับแถวนี้ก็คือต้องถึง
ค่ะ
long แล้วนะฮะ อาจจะมี short ใหญ่ๆคืนนี้ก็ได้นะฮะ
อืม ค่ะอืมได้
นะครับเวลาคำว่ายืนมันถึงยืนสองสามวันนะฮะ
ค่ะ
นะครับมันจะวิ่งขึ้นไปเลยได้
ค่ะได้พี่ขอบคุณมากค่ะ
ทำนองนี้นะครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ